สบายดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกสุขุสุคนเด้อวันนี้เขาก็อยู่คือเก่าเนาะพี่น้องนายตอนคือเก่าเนาะกับมึงยังขี้ตายโดพี่น้องก็ได้เสียวว่าเบาเดืองน้ำถั่วไหลพี่น้องตอนตอนนี้เราทำถ่าเนาะแต่ทางแถวปากซีนี่มัวถ่วมเนาะเพราะว่ามันสูงวันนี้ก็อยู่หน้าไอ้ดอนเนาะพี่น้องเรื่อยๆวาเมืองพันคุดแข่ง หลายคนเห็นในข่าวในเฟซในทิกต็อกเนาะในยูทูปพี่น้องน้ำถั่วลุงถท่าเนาะกลับไปได้อีโต้ี่ได้พี่น้องเลยเพราะว่าท่วมแห้งดีเนาะลายมือนะก็ยังตกค่อยๆเนี่ยแต่มันตกทางนี่ยก็ปล่อยเคลื่อนในน้ดัมากกว่าซาส้มแนวกับท่วมะแต่ทางปากซี่นี่บอได้มีผลกระทบยังพี่น้องเพราะว่ามันสูงมาทางนี่เนาะปล่อยกับเป็นหนึ่งกำลังใจให้เด้อสูสูน้อยหน่อย เป็ดได้สวยระวังหัวหักลยเอาแบบเตี้ยนี่ไปเลยแล้วมกขุดเขาจำขนาดเลยจิตออกก๊วๆเนี่ยใจๆนี่ยน้่แมนนี่กลวเนาะแย่มันได้ไดขุดหญ้าอ่อนก็แล้วนะ้ขุดมวยหยาเป็นลิงสาย 晚上哦

bốc này Nhà ở Trà Đinh con thấy không? จะได้น้อยสำห,หีับดีลรถใช้คุดของมรนไปเรื่อยให้มี้ามชุ้ดง่าย เห็ดเนาะต้องขุดงาดงนอีกนาะวสำหรับขวดลายว่ะขุดจนสุดคนเลยเนาะแล้วก็อ้อมกลับมาทางนี้แต่สิเห็ดมันใหญ่ๆกว่านี้เนาะเป็นว่าเสียวผ่ามาปูเกือบเดือดปลาขุดายากเตบๆเลยเพี่นะ้องเพราะมันมีหยาอยู่นี่ เพื่อนฉีขาดคหรอนัวกับชีหกักเหรอเศรษฐะเอาเจ้าจะเห็นไหมคงคิดดีคงคิดดี เสร็จสุดมาเสร็จเลยโอ้ยไก่เติบเ,เลยนี่เพ็ดออมพุ่นเลยแล้วก็เลี้ยงปลาเนาะทางกลางควรจะบูคลองใส่ผลไม้มือคือทางปากเซ่ได้พี่น้องเพราะว่าทางปากเซ่มันมีผลกระทบอย่างเนาะจากน้ำถ่วมบ่มมี่ให้ไฮโตกซ้่มเพราะว่าน้ำได้ให้น่านบ่มี่เนี่ยนะ ป่ากับโบโลงคื้นนี่ฝนตกแห้งแห้งคิดว่ามันสิดงกับโบโลงไปจ่อเบิ่งน้าหวยกับวิ่งหน้าทรมพี่น้องมาข้าวเดียวเนาะพ้นโต๊ะพ้นตกแดนเอานะอ่ะโตกแห้งจนลังกระซีคือสิโหยดหนึ่งขึ้นนี่จนนอนบดับจนหยาดได้แล้วนะต่างกับทางอ่ารวมท่าเนาะเพราะว่าคันไผ่ได้ติดตามข่าวกับทางฝั่งลาวเนาะประสบภัยหนามตัวมพี่น้องเอ้ยจะดีโตเลยเนาะในบอเอเชียคืนเด้งค่ะอยู่นี่เนาะ ถมเพื่อนถวมซั้นโมมาเป็ดไก่โอ้แต่อีต้นมันเห็นบ่อยเห็นยังเสานะพี่น้องสุดายแท่นขั้นที่เป็นขั้นที่ขั้นอยู่ไกลนี่ก็ไปซอยละนี่มันอยู่ไกลกันได้เพื่อสิไปหอดแน้ากากเงินค้ำผ้ากบมีเพราะว่าสิผ่าเงินผ่าค้ำไปค่ะของกินของใส่ก็เป็นกำลังใจซะเนาะสู้ๆสู้ๆไอ้ดอนสู้ๆ ตกทางฝากเสพี่ตกเวล,ลาโดดทวนโดดน,นะวันนี้กินปลาหนาแกงนี่พี่นอ้องวันนี้ใส่หม้อเอาปลาเนะาะเพราะว่าปีน,กกบบาาาานี้เรับวันนี้ปลาบ้านแห้กับวันนี้ตัวพวปีพ้นโตกับวันนี้มั่งทวมั่งยานี่น้ำลงกกะปลาบนท่านลุเน้องท่านใหญ่ตกแห้งกรอบนี่ือสีลายพี่นอ้องปลาเพราะว่าหมีไผ่ไหลปลาเนาะปีนี้วันนี้ขอวันคด้คายกินเนื้อสิบมมีมันตกมาเป็นยาม มนด้วยขปค่ะไปนี่โอ้กว่อเจิมวันนี้มีขายน้องมาดินนเนะมาดั่งดินกินเขากินนำะะ้ำแล้วก็เดินทางครับพี่น้องแต่กาไม่ผลหนึ่งนะผลเคลเมนบะอ่าบักเอรักไก่บาลลอนผลบะนึงหมูแดดบัวถั่วยเนะาะก็รักไก่พี่น้อง ฮ่ากัมาอยู่เราอยู่มังกรกัเป็นแบบไอ้หน้องบุกงอหักแหงกันกับที่เบลเอากรงกันอย่างเนาะจักคนคอมเมนต์หยอกจักขึ้นปะั่นป่วนหรือว่าจักจะได้เนาะพวเข้าใจคือกันกะับจักสีบอกหรือพี่น้องเลยฮ่ากับว่ได้ตอบโต้เนาะกับว่าได้ปาใบที่จะลบออกคือเือกับว่สนใจเนาะคอมเมนต์มาติๆตุลบแบบเส็ดแล้ามุ้งกำลังใจถ่ายคลิปนะพี่น้องกับสีมาเอากับจักสีให้ ไทยดอกอีหยังเนาะหย่าน,นาคนโหเอาก็เอาโลดนี่ลากเอาโลด่กรสิเอาเอาเหมือนคนน,นั่นแหละชิมาลากเอานี่ต่โพธทนใจแหละซอยพวกนำถั่วมดีกว่าเนาะสิมาคอมเมนต์เบาเองสิโอ้เพอร์ชีซุดเพอร์ชีทากออกขามีรถไทยอะไรมากระเดียวหันรถไทยนะบองว่าอย่ามาไทยไทยอะไทยแท้แค่มันออกเอาหัวหย่าออกก่อนนะขุดโอ้สบายดีพี่น้อง กับบุรียัตขั้นเอาหยาออกแล้วกับบุรียเพราะว่ามันดินมันดินอิสระขุดง่ายข้าวเดียวกับเดีวเนาะเห็ดมึงระเด็กน้อยเลยพี่น้องก็เสร็จมื่อเดียวกับโบบายเนาะเห็ดไฟเล็กน้อยแล้วย่างไรก็เอาย่างนั่นหมองนี่หนักมันขาดด้เนาะหนักมันได้แห้งเป็นวถมงคลมันเป็นหอกไปเลยไปตามห่อไ่เป็นวัตถุจกน้องอย่จกน้องเป็นเป็นซองน้อง 外边点吧。

โค้ชพ่ายนำถ่วมแล้วพี่น้องทางยังเกาะรน้วทำท่าเนาะสูส้ๆๆไว้ไปกระตังใจให้เด้อถึงบุรีมีส่วนห่วมในการบริจาคยังกะเขาไปกระังใจให้พี่น้องคนละคือกันเนาะเมื่อเห็นอ่าที่เขาถ่ายลงยูทูปไปลงเพจตรงนั้พี่น้องเขาถ่ายลงผมบอกโอ้ไปตีตอนนะีโตนเนาะหัวควายจากางอยู่ทางใดไปโมบิทเป็ดไก่เขาก็ไปดึงกระตังใจให้นะในเนาะเดีกแล้วจอในชิคุดอีกเรื่อยนี่ ไม่สอดไปห่านะแล้วก็จึงฉีแป้งมันหน่อยซีซอยแล้วไอเราจีน้อยหนึหน่นงเนาะไปพี่นเนาะขีปีไปถือข้อจบใบเพียงเฉลี่ยเด้อตากเป็นน้งใจว่าเออฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบื้องโฆษณาว่าเอาน้องพี่เนาะคือเป็นการสนับสนุนรักหรือว่าใครอยากสปอร์ตอีกท่างหนึ่งกัดซุป,ปเปอร์แตงมาก็ได้บ๊ายบาย